สวัสดีครับ วันนี้ Bob-Bob-sang Channel นะครับผมก็ วันนี้อยู่กับ เซิร์ฟเวอร์ 655 นะ ก็จะพามาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เป็น ล็อกอินวันที่ 7 นะครับ ก็นี่นะครับวันที่ 7 นะฮะ ก็จะพามาอัปเดตนะว่า มีอะไร ขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมขอรับของก่อนนะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีเพิ่งตื่นแล้วก็มาทำคลิปเลยนะ พอดีว่าจะทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าหลับไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะกดให้ดูนะว่าวันหนึ่งเนี่ย ที่ผมเล่นเนี่ยผมกดอะไรบ้างนะ ผมก็จะกดแบบนี้เลยนะครับหินสกัดนี่ผมจะกดทุกวันนะ เพราะว่าผมรู้ว่าหลังๆมันใช้ เยอะมากนะ แต่ถ้าเกิดผมคำนวณแล้วทองไม่พอใช้ผมก็จะไม่กดนะ แต่ถ้าทองมันเหลือเนี่ยยังไงผมก็กดทุกวันนะฮะ กดเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นของทั้งหมดที่ผมกดคร่าวๆต่อวันนะ อัพขุนพลผมจะอัพยังไงครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวจากหลังจากที่แนะนำเซิร์ฟนี้เสร็จนะ ผมก็ จะ พาไป เกริ่นนะครับว่าบุญเองกับตัวฮิวเนี่ย เล่นกับตัวฮิวตัวไหนเนี่ยถึงน่าจะดีสุดนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำทีมลงให้ดูนะ วันนี้เซิร์ฟนี้ก็มีประลองค่าด้วยนะ เดี๋ยว ไม่แน่ตอน 2 ทุ่มเนี่ยผมอาจจะมา อัดคลิปให้นะ แล้วเดี๋ยวลงตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็รอลุ้นได้เลยนะ นี่นะ ตอนนี้ก็วันที่ 7 นะ ผมว่าก๊กงอกก็น่าจะเดือดที่สุดนะ เพื่อนๆก็ลองทายกันได้นะว่าใครจะชนะสำหรับก๊กงอนะ นี่นะฮะ 3 คนแรกเลยนะ อันนี้ก็เป็นจกนะ ก๊กงอคงจะดูเดือดหน่อยนะครับผมว่า โอเค โอ้ ไล่ดูแค่ท็อป 10 นะ ส่วนมากมีแต่ง้อนะ เดี๋ยวเราก็มาลองลุ้นกันดูนะ เดี๋ยวผมจะมา ถ้าเกิดผมมาอัดคลิปตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะติดแค่โจ๊กเนาะ งั้นเดี๋ยวไม่แน่เป็นอีกวันหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง แต่เดี๋ยวนะอนาคตผมอาจจะ ไม่ได้เล่นทองไม่ได้เล่นทองตรงนะครับ เดี๋ยว ว่าจะลองหาทีมแปลกๆเล่นดูนะ ตอนนี้ก็มีคนในกิลด์แนะนำเป็นเกียงอุยนะ ซึ่งผมก็ เชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียงอุย แต่เดี๋ยวมันยังขาดพวกเปิดหน้าสมุดกับพัฒนาการนะ ก็เลยยังไม่ได้ลง เกียงอุยก็เป็นตัวที่เก่งนะฮะ จริงๆแล้วเป็นตัวที่ ผมว่าเล่นจังหวะ2ดีมากเลยนะ คือไม่ได้เหมาะกับเป็น damage ตัวเดียว ถ้าเป็น damage ตัวที่2เนี่ยผมว่าเก่งเลยนะ เพราะว่าตอนบวก12แล้วเป็นตัวแดงเนี่ย เขาจะเปลี่ยน 10% ของ damage ตรงจากที่ได้รับนะ พ่วงเป็น damage เนี่ยบอกไปกับ skill ที่เขาออกในครั้งถัดไปนะฮะ ก็คือยิ่งโดนแรงเท่าไหร่แล้วไม่ตายเนี่ยก็ ตอน skill พอตัวเองออก skill ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะ แต่เดี๋ยวตอนลงทีม8เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นจูล่งแล้วนะ เพราะว่ามีคนเล่นนะฮะก็ไม่ค่อยอยากเล่นซ้ำนะฮะ ก็อาจจะมาเล่นเป็นขงเบ้งแทนนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอไป หาแนวทางศึกษาก่อนนะว่าขงเบ้งเนี่ย เล่นยังไงให้โหดให้เก่งนะครับ ส่วนตัวก็เคยเล่นแต่ขงเบ้งตอนขงเบ้งแดงนะตอนเซิร์ฟแรกๆที่ผมเล่นนะพวก แถวเซิร์ฟ120นะผมเคยเล่นอยู่นะขงเบ้งแต่ว่าเป็นตัวแดงนะมันไม่มีตัวทองอะตอนนั้น อันนี้เดี๋ยวก็จะมาลองดูนะว่าตัวทองเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะ ยังไงก็รอดูกันนะเดี๋ยวผมจะ แอบปั้นไปเรื่อยๆนะสักเวล120นะน่าจะค่อยลงทีเดียวเลย8ตัว เดี๋ยวขอไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยก่อน เวล56แล้วนะ พรุ่งนี้ผมก็จะมี โนวาใช้เลยนะครับผม วันนี้ก็เหมือนจะยังไม่มีนะวันนี้ได้อะไรเปล่าไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ล็อกอิน วันที่7อ๋อได้โนวาเหมือนกันนะครับ ได้ตัวแดงนะครับวันนี้ ได้ตาม่วงด้วยนะ ได้เสร็จตัวส้มบานเลยนะครับ นี่ถุงกวนอูนะฮะซื้อไปเลย ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับตรงนี้ อันนี้แค่ทำพลังลบให้ถึงนะก็ได้ตาม่วงอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ไปย่อยนะย่อยเป็นเนี่ยฮะตาฟ้า จะได้ไม่ต้องไปแย่งของกับคนในกิลนะเราก็จะได้ ให้คนอื่นเอาไปก่อนนะครับคนที่เขาจำเป็นต้องใช้นะ เมื่อก่อนผมก็เคยรีบนะเรื่องประมูลตาเนี่ย หลังๆผมปล่อยเลยนะฮะ กดเลยนะ เมียนก็ไม่ครบสักที น่าจะหมดแล้วนะ อ๋อ เหลืออันนี้ เท่านี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้ก็ กำลังทดสอบทีมกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีประลองค่ายนะ ก็ต้อง วางหมากกันนิดหน่อยนะฮะ นั่นก็เซิร์ฟนี้ผมว่าก็คงยังไม่มีอะไรอัปเดตมากเท่าไหร่นะตอนนี้ <coughs> ก็ ผมก็เพิ่งจะเวล56นะ ก็คงยังไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นโนวานะ ก็เดี๋ยวใส่เลยดีกว่านะฮะ ส่วนหีบเสบียงเนี่ย ผมจะเก็บดองไว้นะ จนกว่าพวก ชุนจ้านจะออกมานะฮะ ก็ผมก็ยังไม่เปิดนะ เพราะเปิดไปตอนนี้มันก็ได้แค่ เศษข้าวอะไรพวกนี้นะ ผมว่ารอของออกมาครบๆค่อยเปิดทีเดียวคุ้มกว่านะ อันนี้มันเลือกได้เลยหรือเปล่า เป็นเศษสินะ มันเป็นเศษหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ้าว ไม่ใช่เศษนะ อย่าบอกนะว่าผมมีตั้งนานแล้วผมไม่ยอมเปิดใช้อะ บืดเลยนะฮะเนี่ย แปลกๆนะผม โอเค
ตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
มีอะไรอีกนะ เมื่อกี้ผมกดโนวามาเนาะ ก็น่าจะลักษณะนี้นะ นี่เราก็จะมา อัพสกัดกันนะครับ อันนี้ก็สกัดได้เลเวล14นะ โนวาก็ยังมี1ชิ้นนะฮะ แล้วก็ตอนเพื่อนๆใส่ อุปกรณ์เนี่ยสำหรับตัวหลังนะ ช่วงหลังอาจจะมีปัญหาแต่ช่วงที่ใส่พวกของม่วงอะไรเงี้ย ถ้าอยากให้เก่งนะดูตรงพันธนาการนะครับมันจะมีบอกว่าของม่วงกับพวกสมบัติม่วงเนี่ยควรใส่อันไหนนะกับตัวละครมันถึงจะ นี่นะฮะมีเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มนะซึ่งผมว่ามันจะ ดีกว่าใส่อันนี้นะเพราะนี้มันไม่ได้บวกนะมันไม่มีพันธนาการให้ แต่หลังจากนั้นไม่มีปัญหาครับมันก็บวกหมดเหมือนกันครับผมมีแค่ตอนสีม่วงเนี่ยที่มันไม่เหมือนกัน อ๋อแล้วก็สีส้มก็มีนะผมก็ลืม สีส้มก็นำใส่เป็นเซตนี้นะถ้าใส่เป็นไออีก เซตหนึ่งอะไอเซต เนี่ยนะชุดหลังเนี่ย มันก็จะไม่ได้บวกค่า status พิเศษนะสำหรับตัวหลักตัวเดียวนะ ส่วนพวกตัวละครอื่นเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับมันไม่มีพัฒนาการเกี่ยวกัน เพื่อนๆว่าหินสกัดผมจะพอไหม แต่น่าจะพอนะ ผมยับรองเท้าก็เกาะไปก่อนเลยนะ ยังไงมาเฉียวก็ไม่ได้ใช้พลังโจมตีอยู่แล้ว โอ้พอนะฮะ บวก12ไปก่อนนะครับตอนนี้ เกือบหมดเกลี้ยงนะหินสกัด อัพแค่อันนี้พอ น่าจะสักวันสองวันนะน่าจะพอนะ โอ้พลังก็ขึ้นเยอะเลยครับเมื่อกี้นั่นได้อยู่แถวแถว46นะ แสดงว่าเมื่อกี้ผมหลุดชาร์จไปแล้วนะ นี่พอเสร็จแล้วก็เพิ่งกระโดดขึ้นมาใหม่ โอเคเดี๋ยว ผม ไปแนะนำบุญเองกับ ตัวฮิวให้เพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวมันจะนานนะครับ สำหรับเซิร์ฟ655ก็ สำหรับวันที่7ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเลเวลนี่ก็ช่วงเช้านะก็ประมาณนี่นะครับ7โมง
ในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
ก็ตอนนี้ก็เลเวล60กันไปแล้วนะครับเยอะที่สุดนะฮะ คุณแบ็คเฮดกับออกัสนะครับ ที่เหลือก็59นะ58ส่วนผมนี่56เลยนะ หลุดยาวเลย โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่เซิร์ฟหลักนะครับ
A few minutes later.
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์480แล้วนะ ผมก็จะมาแนะนำแค่ในสมุดให้ดูนะอาจจะยังไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำให้ดูเนี่ยผมต้องไปรีตัวนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันไม่ทันนะครับ ก็บุตรเอ่งก็เป็นก๊กจิ้นนะ ตัวฮิวที่ผมแนะนำนะก็จะเป็นก๊กเดียวกันเลยนะครับตัวแรกก็คือ ละวีจูนะฮะ คือละวีจูเนี่ยเขาจะเริ่มเก่งตอนเซียน2นะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยก็คือต้องเป็นตอนเซียน3นะฮะ เพราะตอนเซียน3เนี่ยละวีจูจะให้เกาะชั่วคราวเลยนะครับเมื่อฝ่ายศัตรูจะตีเรานะ เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นกันนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมมาทำละวีจูให้ดูนะ เขาก็จะให้เกาะป้องกันเนี่ย เท่ากับ 100% ของ HP ที่ละวีจูนะ ที่ละวีจูมีนะฮะ ก็จะเป็นเกาะชั่วคราวครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแทนเลือด อันนี้ก็เหมาะนะเพราะว่ามันเป็นก๊กเดียวกันนะครับ เป็นหนึ่งตัวนะที่ดีนะสำหรับคู่กับบุญเองนะฮะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนที่มันเป็นเซียน2เนี่ย ที่เกิดว่าหลังขุนพลศัตรูเคลื่อนไหวนะฮะ ยกเว้น skill ที่ไม่ใช่สาย damage โจมตีนะ จะโจมตีปกติเพิ่มอีกสูงสุดรอบละ6ครั้งนะครับ ซึ่งไอโจมตีปกติอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามัน สามารถเอามาใช้ combo กับบุญเอ่งได้หรือเปล่านะ เขาจะมีบอกอยู่นะ นี่ครับทุกการเคลื่อนไหว3ครั้งนะ ของขุนพลค่ายเดียวกันนะครับ ก็คือค่ายจิ้นนะ บุญเอ๋งเนี่ยจะปล่อย skill เพิ่มอีก 48% นะครับ โดยที่ไม่ใช้โทสะนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำงานหรือเปล่านะ เหมือนที่ใช้ไทสูจู้เป็นก๊กจิ้นนะครับ ที่เป็นไทสูจู้ฮั่นนะ ตัวนี้นะครับ แล้ว มาเลือกเป็นก๊กจิ้นนะ เวลาที่สถานะเกาะกระดูกหายไปเนี่ย ไทสูจู้เขาจะออก skill ซ้ำอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะ พอ มันออกหลายรอบเข้าเนี่ย บางทีเขาออกเป็นหลาย turn หลายรอบนะครับ turn หนึ่ง บุญเอ๋งก็จะออก skill ตามนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ เอาละตัวถัดไปนะ สำหรับคนที่เป็นสายเติมเยอะหน่อยนะฮะ ก็ เป็นนี่นะครับ ไต้เกี้ยวฮั่นนะ แล้วก็เลือกเป็นก๊กจิ้นเหมือนกันนะครับ ก็ นี่นะครับ ขณะนางงามไต้เกี้ยวในสนามเนี่ยขุนพลหลังขุนพลฝ่ายตัวเองลงมือนะฮะ จะฟื้นฟูเกราะป้องกันอีก 3% ของ Max HP ตัวเองนะ อันนี้ก็ช่วยให้ บุญเอ๋งเราถึกขึ้นได้นะฮะ ไงก็ลองดูนะ เอาละ ส่วนถ้าเป็น ก๊กอื่นนะ เป็นก๊กธรรมดานะ พวก วุยจกง้อวีระนะ ถ้าใครเล่นพวกทีม3เนี่ย ผมว่าแนะนำเป็น ซุนฮกได้นะ ซุนฮกก็จะฮิวแรงมากครับสำหรับทีม3ก็ฮิวทีก็เต็มหลอดนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย อาจจะต้องหาของฮิวให้มันเต็มหน่อยนะ พวกกลศึกอะไรพวกนี้ พวกถุงหยกอะไรพวกนี้ที่มัน เวลาฮิวแล้วจะบวกเกราะอะครับ ก็จะดีกว่านะสำหรับซุนฮก ส่วนเล่าปีผมเฉยๆนะ อันนี้เล่าปีผมก็เล่นได้นะ แต่ผมไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะ ก็มีตัวหนึ่งก็ที่แนะนำก็เป็นฮัวโตนะครับ
ไปที่นอนซะ เดี๋ยวข้าจะรักษาให้เจ้ากลับแข็งแรงอีกครั้ง
ฮัวโตนี่คือเขาสามารถชุบชีวิตได้นะ อันนี้ก็จะถือว่า โกงนะครับผม แต่เล่าปีถ้าใครเล่นแบบ มาทางจกนะก็เล่นได้นะ อาจจะเป็นบุญเอ๋งตัวหลักเล่าปีแล้วก็อาจจะเป็น มาเฉียว อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ ก็ได้นะครับงั้นก็จะเป็นสายถึกนะฮะ แต่ว่าถ้าโดน damage ทางอ้อมก็ต้องทำใจนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ ก๊กงอก็เป็นนี่นะฮะ ไต้เกี้ยวนะครับ
สวยไหม
ก็หลักๆประมาณนี้นะ แต่จริงๆแล้ว ผมว่าตัวฮิวคนก็เล่นน้อยนะ พวกตัวธรรมดาตัวส้มตัวแดงนะ ถ้าให้ดีสุดผมก็แนะนำเป็นซับทีม4ทีม3นะ 06 นะครับ จบสุดครับตัวนี้ ฮิวแรงทะลุโลกนะฮะ ฮิวทีนี้ถ้าเขาไม่จำกัดว่าเลือดเต็มนี่ทะลุหลอดออกไปแล้วนะครับ ส่วนฮันจินก็เป็นอย่างที่บอกนะไต้เกี้ยวกับละวีจูนะ เนี่ยอย่างนี้ผมก็ใช้ละวีจูนะ แต่มันแค่เซียน2นะฮะ คลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะบุญเอ๋งกับ ตัวฮิวนะ เดี๋ยวผมลองดูคนอื่นนะว่ามีใครมีบ้าง นี่นะฮะ คนนี้มีนะ แต่ผมไม่รู้มัน เขาก็เลือกเป็นฮั่นนะ แล้วเขาก็เลิกเล่นไปแล้วด้วยนะครับ คุณไนท์ ผมเดาว่าเขาน่าจะไป655นะ ผมเห็นชื่อเขาแบบๆนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า คุณโอลาล่าก็ไม่ได้เล่นนะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ อ๋อ จริงๆมันมี1คนนะฮะ ก็คือคนนี้นะ แต่เขา ตัวฮิวเขาไม่ได้แบบว่า มันก็หาดูยากนะฮะ ตัวฮิวเก่งๆ เพราะว่าคนไม่ค่อยปั้นกันนะ มันจะดูมันก็ต้องไปดูแบบว่าประลองข้ามเซิร์ฟกันนะ มันก็จะเป็นแบบ อันนั้นมันก็จะดูเก่งเวอร์ไป เราก็จะมาประยุกต์ใช้ยากนะ เพราะว่าเราไม่ได้ของขนาดนั้นนะ เอาล่ะ ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะได้เท่านี้นะ ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มยังไงก็ลองบอกผมมาใต้คลิปได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันเท่านี้นะ สวัสดีครับ